มาต่อกันที่คุณกบฮะเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปมาถึงนางเสือดาวฮะมาถึงนางเสือดาวมาถึงนางเสือดาว
ตัวไหนครับ
นางเสือดาวให้ดูหน่อยต้นเบ้อเริ่มเลยนะคะ
ต้นนี้นางเสือดาว
เป็นมันปลูกนอกตู้ก็สวยเพราะว่าพี่เห็นกบปลูกอะก็สวยดีตัวนอกตู้อะ
ครับ นอกตู้ก็สวยนะครับ
นอกตู้ก็ได้นะคะเนี่ยนางเสือดาวอะ
นางเสือดาวครับ
เลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะ จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะใบแบบนี้นะคะ
ลายแบบนี้ครับสวยๆครับ
ครับ
สมที่จะกัดใบออกแดงๆเลย
นี่นะคะ
แดงๆเลยนะครับทนแดดทนฝนนะครับ
ครับผม
บอนสีตัวนี้
สวยๆแบบนี้เท่าไหร่ครับ
สวยๆแบบนี้
สวยๆแบบนี้เท่าไหร่ครับ ต้องถามภรรยา <laughs> เท่าไหร่นะ150หรือไงนี่แหละพี่จำไม่ได้
อ๋อ สวยๆแบบนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่
180 ครับ 180 ครับใหญ่นะครับสูงนะครับ
180โอเคต้นใหญ่นะ อันนี้มันไซส์ใหญ่นะกบเนาะไซส์ใหญ่เนาะโอเคนะ
ไซส์ใหญ่นะครับสูงนะครับ
ประมาณนี้นะคะ
นี่ครับ ไม่รู้ว่าเขาขายเอาต้นไหนขายบ้างไม่รู้
ก็ประมาณนี้อู้อันนี้โอ้โห
ประมาณนี้อันนี้สวยนะครับ
เฮ้ยกอนี้สวยมากฮองเฮาอันเนี้ย
ตัวนี้สวยนะครับฮองเฮานะครับ 150 บาทครับผม
ก้านม่วงชะ 150นะคะนี่กอนี้นะคะ
ครับ 150นะครับผม
นี่นะ
มีอยู่3ต้นนะครับผม
ครับเป็นกอเลยครับ
เป็นกอ
เป็นกอเลยนะแบบนี้นะแดงๆนะ
นะครับเนี่ย ใหญ่ๆเลยนะครับสวยๆเลยครับ
ครับ
สำหรับคนที่ชอบบอนกอครับกอนี้150บาทครับ
โอเคครับ
150บาทอันนี้สีบุรีรัมย์เหรอ
อันนี้อะไรสีบุรีรัมย์ใช่ไหม สีบุรีรัมย์ครับ
สีบุรีรัมย์นะครับ อันนี้2ต้น150บาทนะครับ
150 บาทนะ
ใหญ่ๆเลยนะครับผม
โอเคสีบุรีรัมย์นะคะ
สีบุรีรัมย์นะครับผม
นี่นะคะสวยๆเลย
สวยๆเลย
มาดูกันต่อเลยนะคะ
ดูกันต่อเลย
มาฝั่งนี้ก็ได้มาดู มาฝั่งนี้ก็ได้มา นี่
ต่อกันที่แดงมงคลนะครับ
นี่นะคะ
150บาทนะครับอยู่ในกระถาง6สวยๆนะครับต้นใหญ่ๆเลย
ก้านแดงมากถึงได้เรียกว่าแดงมงคลเนาะ
ก้านแดง ใช่ครับผม
ก้านก็ยังแดงนะคะท่านผู้ชมใบก็แดงก้านก็แดงนะคะ
ก้านแดงใบแดงนะครับ
นี่
แดงมงคลนะครับ
แดงมงคลค่ะ150ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องกบน้องบุ้งด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
สุรพลนะครับต้นใหญ่ๆ150บาทนะครับ
นี่นะคะ
สุรพล
ครับผม
นักร้องนะครับใครอยากได้นักร้อง
<laughs> ตับนักร้องตับนักร้องตับนักร้อง
<laughs>
อยากได้กระถางไหนหรือชื่ออะไรยังไงทักเข้ามาได้นะคะ
อันนี้เพชรคุ้มนะครับ
เพชรคุ้ม
ครับผมเพชรคุ้ม150บาทเหมือนกันนะครับ
ครับ
อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งนะครับผม
นี่นะคะ
ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับผม
ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับผมทักมาได้นะครับผม
ทักได้เลยทักได้เลยเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้ม
เพชรคุ้ม อันนี้ก็เพชร่คุ้มนะครับอันนี้100 เดียวครับเล็กกว่าต้นเมื่อกี้
นี อ๋อ นะตามไซส์เนาะ ตามไซส์ตามไซส์
ครับอันนี้100เดียวครับ
100เดียวจ้า
สวยๆนะครับ
ครับผม
เป็นบอนใบไทยกัดเม็ดสีแดงชมพูสวยๆเลยครับ
ครับ พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กพามาช้อปปิ้ง บอนสีกันนะคะอยากได้กระถางไหนชอบกระถางไหน F กันได้เลย
สุรพลไปแล้ว อึ่งสยามไม่รู้เขาบอกไปยัง
พี่ตุ๊กเป็นยังไงสบายดีไหมพี่ตุ๊ก
อึ่งสยามเขาบอกไปยังไม่รู้ครับ
โอ้ยังค่ะสวยจังเลย
อึ่งสยามครับ
อุ้ยอาทิตย์นี้สวยเลยเต็มใบเลยเพราะว่ารอบที่แล้วมันยังไม่ขนาดนี้
พิเศษครับ150 บาทครับ
โอ้ยดีมาก
ไซส์นี้ผมขายอยู่250นะครับแต่รายนี้ผมขาย150
อึ่งสยาม จริงดิ
บาท อึ่งสยามนะครับเป็นไม้ใหม่ยังไม่ค่อยมีนะครับลายสวยๆเลย
นะ 150เนาะ
ต้นใหญ่นะครับ
นี่นะคะ150 บาทนะคะลายใครเป็นแบบชอบโทนชมพูนะคะเข้มๆแบบนี้150 บาทเท่านั้นค่ะ
ตัวเต็มที่จะกัดใบแดงเงาสวยเลยนะครับเนี่ย
นี่นะคะ
นะครับมีอยู่3กระถางนะครับ
โอเค
150นะครับ
150เนาะ สวยๆ
3กระถาง
นี่ กึ่งสยาม <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น
เนาะ อย่างเอา <laughs> แล้วก็
นึกไม่ออกแล้วครับตอนนี้
บุ้ง บุ้งไงบุ้งมาช่วยกบหน่อยบุ้ง <laughs> มันต้องประกบกันไงมันทำด้วยกันทั้งคู่บางทีไอ้คนนี้ลืมบางคนนี้คนนี้นึกได้
นึกไม่ออกครับ ตอนนี้นึกไม่ออกนะ
<laughs> นึกไม่ออกอ่ะ อันนี้
150 บาทนะ
150นะ 150 นะ
ตอนนี้นึกไม่ออก 150 บาท
มิ่งอะไรหรือเปล่า
มิ่งมงคลครับโอ้
นั่นแหละ
มิ่งมงคล150 อันนี้เจ้าหญิงก็150
โอเค
บาทนะครับ
เจ้าหญิงก็150นะจ๊ะ
ครับกระถาง5 นิ้วครึ่งครับใหญ่ๆเลย
<laughs>
มีแต่ไซส์ใหญ่ครับ
150 150ครับผม
150 บาทนะครับ
<laughs> มาดูเศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีหมื่นล้านครับผม
หมื่นล้านด้วยอุ้ยหมื่นล้าน
หมื่นล้าน
หลอ
150ครับ
ดใหม่สวยมากกบ
ใช่ครับหลอดใหม่สวยมากครับ
เศรษฐีหมื่นล้านค่ะ
เป็นบอนด่างนะครับผม
150 ราคาดีด้วย
นี่นะครับหลอดมาแล้วสวยๆเลย
เศรษฐีหมื่นล้านนะคะนี่หลอดสวยด้วยหลอดด่างเลยนะคะ
เศรษฐีหมื่นล้านครับ 150 บาทนะครับ
ด่างมาแต่ไกลเลยอ่ะ
ด่างมาแต่ไกลเลย ไก่แก้ว
โอ้ ไก่อะไรนะ
ไก่แก้วมาลัยทองครับ
ไก่แก้วมาลัยทองของอาจารย์วิรัตเนาะ
150 บาทครับผมกระถาง6เลย้ 2ต้น
โอ อุ้ยสองต้นนะเธอ
2 ต้นนะครับเนี่ย
<laughs> 150ใช่ไหมคะ
150นะครับ
นี่นะคะ150 บาทนะคะ โอเคเลยโอเคเลยนะคะ
2 ต้นนะครับ
นี่บอกเลยนะยังไม่ได้พาต่างชาติมาลงสวนไม่งั้นลาบคาบแน่บอกเลย
<laughs>
<laughs> อันนี้พี่ป้อมให้พี่มาก่อนแล้วกันนะคนไทยได้ช้อปปิ้งกันเต็มที่ก่อนนะตอนนี้ต่างชาติกำลังขอคิวอยู่นะคะ
พางนะครับ
นี่นะคะพล่างพล่างค่ะพล่าง
พลางครับผม
ค่ะ
พลางต้นนี้มีหน่อนะครับหน่อลายสวยเลย
นี่นะคะ
ด่างครับ
ด่างด้วยเธอ
เท่าไหร่นะครับ
ฮะ ใช่ใช่ใช่ที่ว่ามันมี500 บาท
อ๋อ
อันนี้
มีหน่อนะครับหน่อด่างมาแล้ว
500 นอด่างด้วยนะคะนี่นะคะ
500 ครับ
ด่างนะ
พิเศษเลยครับ
ค่ะผม
ครับถ้าเมียไม่มานี่150อยู่แน่เลย <laughs> เพราะ
<laughs> เกือบไปเกือบไป
เกือบไปครับเกือบลั่นครับ
เกือบไปนั่นเนี่ย
500นะครับ500นะครับ
โอเค
มีหน่อด้วย
โอเคมา <laughs> เกือบไป เกือบได้โชคแล้วท่านผู้ชมเกือบได้โชคแล้ว
เกือบได้โชคครับเดี๋ยวไปดูตู้กระถางสีนะครับผม
มา ดูกันที่ไซส์กระถาง4 นิ้วนะจ๊ะ